การสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ เป็นหนึ่งในสมรรถนะหลัก ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่สามที่เป็นสมรรถนะหลักที่เราจะมาสร้างความเข้าใจใน เรื่องของสมรรถนะหลักนะครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาสามารถที่จะชมสดได้ที่เป็นลิงก์เผยแพร่สาธารณะในทุกๆเช้าพี่วุฒิก็จะมีสิ่งใหม่ๆมาให้ท่านได้เรียนรู้ในทุกๆวัน ในทุกๆเช้าส่วนท่านที่ ลงทะเบียนเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนเนี่ยก็จะมีไลฟ์สดช่วงสองทุ่มนะครับแล้วก็จะมี ลิงก์ที่ไม่เป็นสาธารณะนั่นก็จะเป็นลิงก์ลับกลุ่มปิดแต่ในช่วงเช้าเนี่ยก็จะเป็นคลิป ที่ เป็นไลฟ์สดที่เผยแพร่สาธารณะซึ่งมี มีหลากหลายเรื่องราวหลากหลายเนื้อหาที่เรามาพูดมาคุยกัน จากในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของสมรรถนะหลักในตัวที่สามในเรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาด้วยการทดสอบสมรรถนะ จำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ก็จะแบ่งกรอบเนื้อหาในที่เป็นลิงก์เผยแพร่สาธารณะเอาไว้ครับว่า ในคลิป สมรรถนะหลักเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นเป็นในสมรรถนะในแต่ละตัวในแต่ละตัวก็จะเป็นคลิปที่หนึ่งของของแต่ละเรื่องอย่างเนี้ย เรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเนี่ยในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่หนึ่งที่จะพูดถึงเรื่องของ ของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ จริงๆแล้วในเรื่องของสมรรถนะตัวนี้นะครับก็จะถูกแบ่งออกเป็นเป็นห้าระดับเป็นเหมือนกับขั้นบันได แล้วก็จะพูดถึงตั้งแต่พื้นฐาน ขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าก็จะไล่กันไปแบบนี้ แต่ในวันนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนว่า คำว่าการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเนี่ยคืออะไร และในคลิปที่สองที่สามที่สี่พี่ก็จะเพิ่มระดับของการสร้างความเข้าใจใน สมรรถนะการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเรามาถึงตัวอย่างคำถามรูปแบบของตัวอย่างคำถามไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ รูปแบบของการทำแบบทดสอบแบบออนไลน์แล้วก็จะมาเรียนรู้ในรายละเอียดต่างๆด้วยกัน ในเรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพสิ่งแรกที่ท่านจะต้องรู้เนี่ยก็คือ เป็น พฤติกรรมที่แสดงออกให้เห็นถึง ความ ขวนขวายสนใจใฝ่รู้ เพื่อสั่งสมพัฒนาศักยภาพ ความรู้ความสามารถของตนในการปฏิบัติราชการด้วยการศึกษาการค้นหาความรู้การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึง การรู้จักพัฒนา การรู้จักการปรับปรุง การประยุกต์ใช้ ก็มีความรู้ในเชิงวิชาการ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาในการปฏิบัติงานให้เกิดผลสำเร็จ ในเรื่องของคำว่าการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเนี่ยก็คือเป็นการแสดงออกให้เห็นว่า ท่านมีพฤติกรรมที่สนใจใฝ่รู้ ความรู้ความสามารถของตนเองในการปฏิบัติราชการ คือต้องการที่จะพัฒนาตนเองให้เกิดขึ้น รวมไปถึงขีดความสามารถที่แสดงให้เห็นว่าท่านสามารถที่จะประยุกต์ใช้ความรู้ในเชิงวิชาการ ทฤษฎี เทคโนโลยี ให้การปฏิบัติราชการนั้นเกิดผลสำเร็จให้ได้ การสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเป็นสมรรถนะในกลุ่มของเป็นกระบวนการคิด หรือเรื่องของความฉลาด สมรรถนะการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพไม่ได้ วัดความฉลาดในเรื่องของ ไอ คิว โดยตรง แต่เป็นการวัดถึงแนวโน้มของการที่ ผู้ดำรงตำแหน่ง จะใช้ความฉลาดของตน ให้มีประโยชน์ต่อการทำงาน ให้ประสบความสำเร็จ การสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพจะเป็นการวัดทั้งความสามารถ และก็แรงจูงใจ ซึ่ง โดยทั่วไปเนี่ยในเรื่องของสมรรถนะเป็นเรื่องของการคิดวิเคราะห์ เป็นการมองภาพองค์รวม ที่จะไปสัมพันธ์โดยตรงกับความฉลาด ในเรื่องของ ความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเนี่ย มี ผลของการศึกษา มีผลงานของการวิจัย และก็สนับสนุนสมรรถนะการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพว่า ความฉลาดมีความสัมพันธ์กับความรู้ในงาน เพราะบุคคลที่มีความฉลาดจะสามารถเรียนรู้และเก็บข้อมูลเกี่ยวกับความรู้ได้เป็นอย่างดี ในเรื่องนี้นะครับ การสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ รวมองค์ความรู้ ที่เกี่ยวข้องกับงาน หนึ่งก็คือเรื่องของความรู้ในเชิงเทคนิค วิชาการ และก็ การจัดการ สอง เรื่องของแรงจูงใจที่จะเรียนรู้เพิ่มขึ้น คือพัฒนาต้องการที่จะเรียนรู้ต้องการที่จะรู้ในสิ่งใหม่เพิ่มขึ้น สาม การใช้ความรู้นั้น ในงาน สี่ ในเรื่องของการสอนความรู้นั้นให้กับบุคคลอื่น ถึงแม้ว่าท่านเป็นผู้บริหารท่านเป็นผู้บังคับบัญชา ท่านเป็นหัวหน้างานซึ่งมีทั้งหัวมีทั้งหน้าอยู่ที่เดียวกันเนี่ย ท่านก็ต้องมีขีดความสามารถในการสอน ความรู้ให้กับบุคคลอื่น ทั้งแล้วนะครับในเรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึง พฤติกรรมใน การ ทำงานหรือการแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมในการที่บอกว่า มีความเชี่ยวชาญหรือมีการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ หนึ่งก็คือการทำให้ตนเองนั้นมีทักษะและก็มีความรู้ ทักษะเกิดจากอะไร ทักษะคือเกิดจากการการกระทำซ้ำๆการทำบ่อยๆทำเรื่องเดิมซ้ำแต่ไม่ทำแบบซ้ำซากจำเจนะแต่เป็นการทำด้วยการพัฒนาในเรื่องราวต่างๆที่ตนได้ ประสบการณ์ที่ตนได้ความรู้ที่ตนได้มี องค์ความรู้แล้วก็พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นขึ้นไป เรียกว่าเป็นเป็นการ ทำอย่างมีทักษะให้เกิดทักษะ การแสดงออกถึงพฤติกรรมในการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพประการที่สองก็คือ การแสดงถึงความสนใจใคร่รู้ ความรู้ที่นอกเหนือจากอาชีพโดยตรง ประการที่สามครับจะต้องมีพฤติกรรมที่อาสาให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ในการแก้ปัญหาในเชิงเทคนิค แล้วก็ประการที่สี่ มีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงการ ต้องการที่จะเข้าร่วมอบรมเรียนหรือเรียนรู้ด้วยตนเองเกี่ยวกับความรู้ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน แล้วการ สะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเนี่ยก็คือการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ในรูปแบบที่มันมีความพิเศษ ของการสืบเสาะหาข้อมูล แล้วต้องค้นหาติดตามความรู้ใหม่ๆนอกจากนี้นะครับในเรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเนี่ย ยังเกี่ยวข้องกับการคิดวิเคราะห์ คำว่าการคิดวิเคราะห์คือการคิดที่มีการแยกแยะที่เกี่ยวข้องกับสภาพปัญหาทางเทคนิค การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องของการ มีสมรรถนะเรื่องของการมุ่งผลสำเร็จหรือการมุ่งมุ่งให้การทำงานนั้นประสบความสำเร็จคือการคิดค้นให้มีนวัตกรรมใหม่ นวัตกรรมก็คือสิ่งใหม่ อาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่คิดริเริ่มใหม่หรือเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดจากการ พัฒนาของเดิมที่มีอยู่แล้วแต่ให้มีรูปแบบหรือมีกระบวนการให้เป็นสิ่งใหม่เกิดขึ้น ที่เกี่ยวข้องกับการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ซึ่ง ในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพเนี่ย เป็น พฤติกรรมที่ เรียกได้ว่า เป็นการแสดงออกถึง ความต้องการที่จะพัฒนา ตนเองเป็นการแสดงออกถึงความต้องการที่จะพัฒนาความรู้เป็นการแสดงออกถึงความต้องการที่จะพัฒนา ตนเองเพื่อให้เรียนรู้ในสิ่งใหม่แล้วก็เอาสิ่งใหม่เนี่ยไป ปรับใช้ในการ ปฏิบัติหน้าที่ราชการของตนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านท่านที่ยังมีความต้องการที่อยากจะพัฒนาตนเอง ยังมีความต้องการที่อยากจะ เรียนรู้ในสิ่งใหม่ ก็สามารถที่จะเรียกได้ว่าท่านมีสมรรถนะในเรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่การทำเรื่องเดิมซ้ำๆแต่ รวมไปถึงการเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยี มีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับระเบียบข้อกฎหมายอย่างในปัจจุบันนี้นะครับมีกฎหมายใหม่ๆที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ราชการ การนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ เช่น เรามีพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ สามารถที่จะมีกฎหมายรองรับในการดำเนินการในการประชุมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ มีช่องทางในการร้องทุกข์ร้องเรียนของพี่น้องประชาชนผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่าน คิว อาร์ Code ผ่านระบบที่มีการจัดระบบขึ้นมาใหม่ รวมไปถึงการใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆในการดำเนินการในการดำเนินงานในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องของสมรรถนะเรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ มีตัวอย่างคำถามแนวข้อสอบในเรื่องของสมรรถนะการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด ตัวอย่างคำถามตัวอย่างแนวข้อสอบด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ในรูปแบบของ แบบทดสอบออนไลน์ท่านสามารถที่จะเอาไปฝึกทำในช่วงเวลาไหนก็ได้ที่ท่านพร้อมที่จะทำ ท่านสามารถที่จะหยิบอุปกรณ์ในการรับชมหยิบสมาร์ทโฟนของท่านขึ้นมาแล้วก็ฝึกทำข้อสอบผ่านระบบออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาขอให้ท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าท่านจะต้องเป็นผู้ที่สอบให้ได้เรียนรู้ในรายละเอียดต่างๆพัฒนาสมรรถนะที่มีที่มีอยู่ในตัวตนของท่านอย่างต่อเนื่อง กับพี่วุฒิเพื่อนในกลุ่มไลน์นี้ได้ รวมไปถึงพี่วุฒิจะใช้เป็นช่องทางในการแจ้งข่าวสารแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิเพื่อนในกลุ่มไลน์นี้นะครับท่านที่มีเป้าหมายที่จะสอบได้ในรอบนี้ ในระดับต้นๆไม่พลาดที่จะเรียนรู้แล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่มเพื่อติดตามข่าวสารต่างๆด้วยนะครับนี่คือสมรรถนะในการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพในคลิปที่หนึ่งนะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ